เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง วาย พี สวัสดีครับ ทีนี้ผมก็มาชี้เป้า บ้านพร้อมที่ดินนะผู้ชมเลยเลือกซื้อเลือกอยู่นะครับ ที่ดินวิวธรรมชาติอากาศดีมาก เจ้าของขายเอง ราคาไม่แพงด้วยครับ ห้าแสนเท่านั้นเองครับ บ้านพร้อมที่ดิน ห้าแสนบาท โฉนดครุฑแดงนสสี่จนะครับ น้ำไฟพร้อมครับ น้ำไฟพร้อม ทางเข้าเป็นถนนสาธารณะ อยู่ใกล้กับตลาดหกกิโล เจ้าของขายเองครับ ยกแปลงด่วนๆเพียงห้าแสนบาททั้งบ้านทั้งที่ดินครับ เป็นบ้านทรงโมเดิร์นนะครับ เหลือแค่ฉาบปูนครับ เจ้าของยังไม่ได้ฉาบ แต่น้ำไฟมีพร้อมเข้าอยู่ได้เลยครับ ต่อเติมเพิ่มอีกนิดหน่อยครับ อาจจะก่อห้องเพิ่มฉาบปูนปูกระเบื้องทาสี บรรยากาศดีมากครับ เงียบสงบเป็นส่วนตัวไม่แออัดไม่วุ่นวายครับ ผู้คนไม่พลุกพล่านใกล้ชิดธรรมชาติโฉนดครุฑแดงนะครับ วิวเขาสวยๆนะครับ เนื้อที่ หนึ่งร้อยสาม ตารางวา ท่านใดสนใจก็ไปดูสถานที่จริงประกอบการตัดสินใจก่อนครับ เพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง แปลงนี้อยู่บ้านแม่วางครับ จังหวัดเชียงใหม่ ท่านใดสนใจก็ติดต่อเจ้าของได้ นัดดูที่ดูบ้านหรือจะสอบถามข้อมูลก็ติดต่อกันโดยตรงได้เลย ถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอกดที่ชื่อคลิป หรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมใต้คลิปได้เลยนะครับ มีเพื่อนบ้านครับอยู่ไม่ไกลกันครับ มองเห็นกัน แต่ก็ไม่แออัดไม่วุ่นวาย สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ